สวัสดีครับ วันเริ่มถอยลอยหายอย่างไร้ห่วง ทุกๆวันที่เลยล่วงเคยคิดไหม ทุกๆเม็ดของเวลาที่ผ่านไป เราได้รับเอาอะไรมาตอบแทน ทุกเวลานาทีที่มีอยู่ เราต่างรู้ว่ามีค่าน่าหวงแหน ไม่สามารถหาสิ่งอื่นมาทดแทน มีแต่ลดและขาดแคลนลงทุกวัน ให้ถามใจเราได้ใช้คุ้มค่าไหม ได้ประโยชน์น่าพอใจตามจัดสรร ความคุ้มค่าของเวลาในรอบวัน เราได้เห็นความสำคัญกันหรือยัง ตลอดวันสารพันสรรจะคิด ย่อมหมายความตามจริตที่คิดหวัง มีสาระไร้สาระว่านุงนัง ถ้าเอาจริงเอาจังย่อมจำนน วันเวลาแสนมีค่าและหายาก โดยส่วนมากถูกนำใช้อย่างไร้ผล โดยส่วนใหญ่ไร้สาระมาเปื้อนปน จนหลายคนคุ้นชินไม่นำพา ถ้ารู้จักคัดสรรจัดระบบ ใช้เวลาให้ค่าครบจบปัญหา ให้สมเหตุค่าปัจจัยในเวลา ให้สมค่าสมราคาว่าเท่าทัน ครูเล็กลำปางวรรณกรออนไลน์ บางสิ่งในชีวิตไม่ต้องดีที่สุด แต่อยู่แบบไม่ทุกข์ก็มีความสุขแล้ว มองข้ามเรื่องเล็กๆน้อยๆไปบ้าง เพราะชีวิตยังมีเรื่องใหญ่อีกมากมายที่ต้องทำนะครับ